Oily and Family สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา2ทุ่มกว่าของการออกมาแคมปิ้งวันที่2ของเรานะคะ ออยก็จะทำอาหารเย็นอีกแล้วนะคะ ได้เวลาทำอาหารเย็นแล้ว เย็นนี้ออยก็จะทำหมูทอดนะคะ เป็นหมูหมักที่ทำมาจากบ้านนะคะ ออยก็จะเอาหมูทอดใส่เข้าไปในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ แล้วก็ตั้งเวลาเลย ออยจะใช้ความร้อนที่ 180 นะคะ น่าจะประมาณ 40 นาทีแหละ เดี๋ยวออยก็จะขึ้นไปที่ camper นะคะ ก็จะไปนึ่งข้าวนะคะ เป็นข้าวเหนียวที่นึ่งมาจากบ้านแล้ว แล้วก็เอาใส่หม้อนึ่งอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นการอุ่นนั่นแหละ จากที่ดูก็ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเช็คดูน้ำนิดนึง น้ำก็ยังโอเคอยู่ เดี๋ยวจะลงไปดูหมูทอดที่ทอดไว้นะคะ ว่าเป็นยังไง ว้าว สุกแล้วนะคะ 40 นาที 40 นาทีพอดีเลยนะคะ เหลืองไม่แห้งนะคะ กำลังชุ่มฉ่ำเลย เสร็จแล้วหมูทอดของเรา นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ สวยมาก ทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันอะไรก็สวย เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาไปกินข้างกองไฟเหมือนเดิมนะคะ เพราะอากาศเริ่มเย็นแล้ว นี่สามีก็เตรียมสถานที่เรียบร้อย โอ้เดี๋ยวออยขึ้นไปเอาน้ำจิ้มกับข้าวเหนียวก่อน อันนี้เป็นน้ำจิ้มไก่เหมือนเดิมนะคะ น้ำจิ้มไก่กับข้าวเหนียว ก็เดี๋ยวจะเอาลงไปกินกับหมูทอดที่เราทอดไว้ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ ทานข้าวรอบกองไฟนะคะ อากาศก็เย็นๆนะคะ น่าจะประมาณ 15 องศา 14-15 องศานะคะ แตกต่างกันกับตอนกลางวันมากๆเลย กลางวันน่าจะอยู่ประมาณ 34-35 นี่ เริ่มกินแล้วนะ มากินด้วยกันค่ะทุกคน อย่างที่ออยบอกนะคะ สามีออยกินง่ายอยู่ง่ายมาก ออยทำอะไรก็กินทุกอย่างเลยนะคะ จกข้าวเหนียว <laughs> ชอบมากข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหมูทอด เป็นอะไรที่แบบทำง่ายของชอบ พกพาง่ายด้วยที่สำคัญ ก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ำคืนนี้ก็หลับฝันดีนะคะทุกคน ราตรีสวัสดิ์ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ สามคนด้วยสิ ไอ้เต้าตัวเล็กด้วยนะคะ ลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย